โยดิวัสซาสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า Arena Breakpoint กันอีกแล้วนะท่านผู้ชมนะมันจะเป็นเกมแบบเน้นคล้ายกับเอาเจ้าตัว Escape from Tarkov หรือว่าเจ้าตัวเกม Roguelite นะจะเป็นแบบว่าแนว FPS นะครับทหารลงไปแล้วก็ลงไปยิงไปเก็บของอะไรแล้วก็กลับมานะท่านผู้ชมนะอันนี้เกมนี้เล่นออนไลน์เล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะจ๊ะตอนนี้มันเปิดในส่วนของ closed beta นะตามประเทศต่างๆเช่นออสเตรเลีย อินโดนีเซียฟิลิปปินส์แคนาดาเม็กซิโกนะครับพวกนี้นะท่านผู้ชมนะแล้วก็โซนยุโรปนะครับก็เปิดให้โหลดแล้วลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะไปโหลดกันมาได้นะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไปให้แล้วกันเนาะโคตรตรึงนะครับมาวันนี้เราจะมาเล่นเกมนี้กันเลยนะท่านผู้ชมนะดูซิว่าพี่จะตรึงพี่จะก๊อตขนาดไหนนะคนดูนะเกิดตรึงเกิดตรึง Come on man โอเคโอ้โหจะตายว่ะคนดูแม่งเอ้ยต้องดำเลือดแล้วกดยานะครับปั๊มยาก่อนแหมหน้าแดงแล้ว <laughs> คนดูแม่งเอ้ยจะตายว่ะ Come on man ไปเอาหน้าบากา ไปลุยกันต่อเลยครับคุณดูนะตอนนี้เราก็ฉีดยามาเป็นที่เรียบร้อยนะ เฮ้ยเจ็บขานี่มาเดินไปต่อไม่ได้นี่เล่นนานๆบางทีมันก็จะมีอาการเจ็บปวดตรงนู้นตรงนี้นะคนดูเดี๋ยวผมจะโดยาสักหน่อยนะ พาราสักหน่อย2เม็ดรับรองว่าเอาอยู่ทุกอาการนี่เป็นไงล่ะพารา2เม็ดเอาอยู่ทุกอาการแก้ปวด ลดไข้ ไป Come on man ไปเลยพี่มึงไม่ต้องวอกแวกหรอกโอ้ยลิกล็อก ไปไปไปรู้สึกว่ารอบนี้เขาจะ optimize เกมมาดีขึ้นนะคนดูนะเพราะว่าภาพมันก็ไม่ได้สวยกว่ารอบที่แล้วนะแล้วก็ภาพมันก็จะมีแบบว่าความคมความอะไรดีขึ้นนะแต่ว่า detail มันก็อย่างที่เราเห็นนะ <laughs> หายไปเยอะนะครับแสงเงาอะไรพวกนี้นะครับ แม่งเอ้ยก็เสียดายอยู่โอ๊ยนั่นไง ปังล่วงตัวตรึงยิงแบบ no
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียงแอดไลน์ @richmanshop หรือเว็บไซต์ www.richmanshop.com เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%ด้วย Richman Shop ว้าว
scope ร้อยโดโลนกระโหลกโหดที่สุดในโหมดนี้ นี่มาให้เราเก็บของอะไรพวกนี้ใช่ไหมโอเคนี่ search ยานะ med kit เธอตรึงได้อะไรมาใช้เอ่ย ว้าวอะไรวะเนี่ย <laughs> ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมขอปรับอันนี้หน่อยแม่งไม่เลิกปรับสักทีก็ปุ่มเดินเนี่ยนะคนดูนะ ไป เราพยายามอย่าวิ่งนะท่านผู้ชมนะ เอาแล้วเข้าไปทำไมล่ะลูกพี่เอาบอสกูโง่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> บอสโง่หรือเปล่า นานี้ อันนี้เราต้องไปที่แมปเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปเลยดิพี่เอาทำไมมันเดินวนไปวนมาอย่างนั้นล่ะมันเป็นเอ๋อเลยนะบอท Come on man ผมดูแผนที่ก่อนนะคนดูนะ ฝั่งซ้ายโอเคเรา mark จุดไว้ทิศนี้ใช่ไหมนี่ผมต้องไปออกตรงนี้นะ170กว่าเมตรนะ โอเค ออกฝั่งซ้ายใช่ไหมสีฟ้าๆตรงนี้นี่มันจะมีด้านบนนะครับมีพิกัดบอกอยู่นะเราต้องไปตามพิกัดนะครับอันนี้ผมจะเดินย่องเอาเพราะว่าถ้าผมวิ่งมันทำให้ผมว่าอาการบาดเจ็บเยอะกว่าเดิมนะคนดูนะ ไปเลยพี่ นี่ทีนี้ก็มาเนาะ เมื่อกี้นี่เดินเอ๋อ เมื่อกี้เดินเอ๋อไม่ยุดไม่ย่อนเลย ลิงแบบตึงๆสักหน่อยไปเลย Come on man
The extraction point's right there.
โว้ว เอาดิไปเลยดิพี่ ไปรีเกฟไปรีเคฟ
Did you see the red smoke ahead? We can extract
เอาล่ะไม่ต้องพูดมากหรอกลูกพี่ไปแล้วก็ไปเลย โอ้ถือว่าร้อนอยู่นะคนดูเนี่ยผมแบบเปิดไว้เนี่ย นี่นะแต่ผมจะเปิดพัดลม เบอร์2ไว้ตลอดเลย ไป ผมออกไปเลยพี่ไม่ต้องกลัวแม่งแล้วไป
Something's going on. Be near the red smoke.
วู้ฮู้ เฮ้ยใครวะนะ คนละพวกหรอ ยิงเลยเปิดก่อนในปูด
Enemy done.
ไป escape ครับนี่มันจะมีแบบว่าสีเขียวขึ้นนะให้เราหลบหนีนะ โคตรึงโคตรึงเอาว่ะชนะใสๆหัวใจสี่ดวงนะคนดูนะครับของออกมาแล้ว Come on man bro
Are you getting used to it? I'll take you through some of the features.
เฮ้ยจบไปแล้วนะรอบแรกนะคนดู มา เดี๋ยวจะมาต่อกันเลยนะฮะท่านผู้ชมนะ นี่มันบอกว่าให้เราทำ อะไร
Each time you return from a raid, you'll need to organize the gear when you're back.
กด enter tab โอเค character ตรงนี้ โหลดปืนออกข้างนอกแน่เลยนะโหผมได้ปืนอะไรมาบ้างวะ SKS หรอ easy เย่
When you successfully extract from a raid,
continue
you can, after each battle, remember to put the valuables into your storage.
ย้ายมานะฮะ ของบางอย่างอ๋อมันบอกให้เราย้ายของออกมาเนาะ
You with a beginner, equip the chest rig I prepared for you.
เปิ๊ บแตะ equip แตะมาไว้ตรงนี้ โอเค good boy ย้ายพวกกระสุนปืนอะไรมานะครับเพราะลูกกระสุนปืนเราถ้วยลูกกระสุนปืนไหนลูกกระสุนปืนเราต้องไปโหลดเองนะท่านผู้ชมนะโอเคโอเคเข้าใจแล้วจ้าไม่มีปัญหาครับลูกเพ่ ปึ๊บย้ายมาไว้นะครับ ฟิล install โอเคมีปัญหา ใส่ สวย โคตรึง แท็บ install แท็บ พุสโต ไม่ใช่พินสตอเอาปืนเก็บมันให้เอาปืนเก็บนะตอนนี้มันก็
Now equip an empty backpack.
สอนเราย้ายของนะ โอเค ย้ายสำมะโนครัว
Before entering make sure you've brought. I have some missions for you.
Come on man Contract กดติ๊กตรงนี้แล้วกด task accept quest ready accept quest พร้อม
You can check the complete missions to obtain large. You have mastered the basics.
ไป enter ครับ
Time for some real combat.
นิกเลยนิกรัวๆเลยเคอตรึง farmland อีกแล้วชัวร์ ลงไปเรื่อยๆรัวๆเก็บของชิวๆเป็นสิวได้ไง เฮ้ๆ boy Come on man รอเลยนะท่านผู้ชมนะตอนนี้ มาแล้วว่ามาแล้วว่าพรีโคแม่งโคตรตึงเลยอะครับ รอโหลดเกมนะ เอาว่ามาแล้วนับเขาดาวย้อนหลังแล้ว แบ็คโอเค ตัวนี้มันให้ไปตรงไหนวะ นี่มันให้หลบหนีไปจนได้นะที่ไหนก็ได้นะครับ โอเคงั้นผมจะ หลบหนีในส่วนของฝั่งนี้แล้วกันนะผมกดดูแผนที่ก่อน ยังไงก็ต้องหลบหนีไปให้ได้ เอา2ดีกว่านะมันบอกไปตรงไหน2หรือ3ก็ได้ใช่ไหม โอเคงั้นเอา3แล้วกัน เราจะค่อยๆเดินไปนะครับมันมีเวลานะครับ35นาทีนะเราต้องหลบหนีออกไปจากตรงนี้ให้ได้ ส่วนใหญ่ก็ไม่ยากหรอกนะถ้าเราแบบว่าไม่ได้ติดฟาร์มอะไรมากมายนะครับ ผมจะพยายามนะครับเดินลัดเลาะไปแบบเดินช้าๆนะ ผมไม่ค่อยจะแวะฟาร์มนะคนดูนะผมจะแบบว่าเดินทำภารกิจเอาแต่จริงๆเราควรแวะฟาร์มแต่ว่าผมก็ต้องเสี่ยงหน่อยว่าต้องเจอกับพวกแบบ พวก ทหารเหมือนกันนะฮะถ้าผมเจอทหารเหมือนกันก็ น่าจะยากอยู่นะครับในการฟาร์มนะเพราะว่ามันยิงแล้วเราแบบเวลาเรามีอาการป่วยอาการแบบบาดเจ็บอย่างเงี้ยมันจะไปถึงยากนะครับ พยายามที่จะ หลีกเลี่ยงนะครับการปะทะให้ได้มากที่สุดนะคนดูนะเพราะภารกิจนี้มันบอกให้แค่หลบหนีนะครับ แต่ใครอยากจะไปฟาร์มก็ได้นะเล่นกับเพื่อนก็ได้นะครับเกมนี้นะ อันนี้แล้วแต่นี่เปิดไมค์คุยกับเพื่อนได้ด้วย
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียงแอดไลน์ @richmanshop หรือเว็บไซต์ www.richmanshop.com เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%ด้วย Richman Shop ว้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดินทำไมวะ โกตรึงโกตรึง ไปเรื่อยๆฮะ Come on man เอาวะเอาวะ นี่ไม่มีคนโอเค อีกกี่เมตรวะถึงจะถึงขอดูแผนที่ก่อน ไปอยู่ไหนโอเคได้อยู่ถ้าเราเลาะไปตรงนี้ได้อยู่นะครับเลาะตามทางไปเรื่อยๆถ้าผมวิ่งมันจะได้ยินเสียงว่าโอ้โหมันเสียงดังเห็นไหมถ้าผมวิ่งเมื่อกี้เนี่ยมันจะเป็นแบบว่า เสียงไอ้สีแดงเลยนะรูปเมื่อกี้ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นจะบอกค่าสถานะเรานะว่าเราบาดเจ็บตรงไหนนะครับเป็นรูปคนน่ะ ไปไปไป ผมไม่อยากปะทะเท่าไหร่เลยนะร่างกายไม่ค่อยต้องการการปะทะดอก เวลายิงสู้กับเขาเดี๋ยวมันยากนะคนดูนะ ช่วงแรกๆต้องหาเก็บฟาร์มของฟาร์มปืนให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ผมโหลดยังวะแม็ก ทีแม็กเต็ม full ammo full auto ไม่ใช่ full ammo ผมปรับเป็นแบบ semi แล้วกันนะ semi auto ก็คือยิงทีละนัดสองนัดพอ จะได้ประหยัด เรายิงนะฮะวิ่งยิงเคาะเอา แต่ผมเอา white trigger ลงมาด้วยดีกว่าวะ จะหลอนไหมวะ ว่ามันหลอนนั่นกูว่าแล้วหลอนเลยเอาลงปุ๊บหลอนปั๊บเลย gaming phone ผม white trigger มันหลอนนะเจอทุกรุ่นนะครับชอบเป็นแบบนี้แหละ gaming phone white trigger ชอบหลอนนะครับแก้ไม่หายสักที ต้องเปลี่ยนใหม่ เย้ come on man ไปจ้า ใกล้ถึงแล้วคนดูอีก100 กว่าเมตรนะครับ มันไม่คิดเห็นมีทหารเลยวะแถวนี้ไปไหนกันหมดเนี่ยลูกพี่ฮะ ไม่เจอใครเลย สะพานอยู่นี่ เอาว่ะเอาว่ะ แต่รอบที่แล้วภาพสวยกว่านี้เยอะนะผมบอกก่อน มารอบนี้มันภาพแม่งกลางซัดเลยอ่ะ ไปไปไป อยากใส่เดียววะเฮ้ย บอดไปไหนหมดวะ ไม่ได้อันนี้น่าจะง่ายๆชิวๆคนดู เฮ้ย บอดมันยิงผมคนดู มันไงกูว่าแล้ว เอาสักหน่อยไหมล่ะคนดู แต่ตัวนี้บวกกันแล้ว เออล่วง เดินเข้าไปดูดิมันมีของอะไรให้ฟัง ก่อนออกเขาเรียกว่าก่อนออก ทำไมผมวิ่งดังเกินไปเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมสีแดงปุ๊บมันได้ยินมันเลยยิงผม ยาวนอนตายอย่างนั้นเลยเหรอลูกพี่บายหำทีนึง <laughs> Come on man โอ้ปืนเก็บเลยเก็บอย่างเดียวครับนาทีนี้ในระวังเราตายนะคุณดูนะเรามันมัวแต่ค้นหาของนะ อุ้ยเอาว่ะเก็บ ให้หมดเลย Pick up come on bro ระวังตายเด้อคนดูเด้อ แพ็กกระสุนก่อน มา ใกล้ที่ออกแล้วโอเคสวย ลบหนีได้แล้ว เกิดตรึงเกิดตรึงมา ถึงเวลาหนีแล้วสินะวากาเฮโร่ เฮ้บอย ซูมแบบตึงๆไม่ดึงได้ไง โกตรึงโกตรึงได้รับของอะไรมาบ้างวะเนี่ย <laughs> หนีออกมาอย่างเดียวนะไม่ได้ไล่ยิงใครมากด็อกนะครับรอบนี้ โอ้ continue รับของโอ้โหแม่งแทบไม่ได้ของอะไรเลย
You have just completed a battle.
มาดู contract ดิอ๋อ
Now restock on ammo and medical supplies.
มันให้เราซื้อแล้วนี่หว่าซื้ออะไรอ่ะ กระสุนเหรอ คลิก โอเคอ๋อซื้อกระสุนมาเก็บไว้โอเคโอเค จุด45
Bullets have different classes and prices.
โอเคออก
Organize your gear and prepare for the next battle.
โอเคนะครับท่านผู้ชมนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเจ้าตัวเกม Arena Breakpoint นะท่านผู้ชมนะ ก็เปิดให้ทดสอบแล้วนะฮะเปิดให้ไม่ใช่เปิดให้ทดสอบเดี๋ยวเปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการแล้วนะครับเป็นแบบว่า closed beta เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะในประเทศออสเตรเลียแคนาดาเม็กซิโก นิวซีแลนด์ฟิลิปปินส์นะครับอินโดนีเซียนะบราซิลนะครับแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับไปโหลดมาเล่นได้นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะใครที่อยากจะโหลดมาเล่นนะครับก็ไปโหลดกันมาได้นะแต่ว่าตอนนี้เขาเปิดในส่วนของแบบ global นะต้องพูดว่า global คือทั่วโลกเนี่ยเปิดในส่วนของ Android เนี่ยคือเปิดเกือบหมดแล้วนะเป็นแบบทั่วโลกแล้วนะคนดูนะเขาเรียก global ส่วน iOS เนี่ยผมไม่มั่นใจนะว่าเขาเปิดแบบ global หรือยังถ้าใครรู้ยังไงก็อัปเดตกันหน่อยนะท่านผู้ชมนะอ่ะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะท่านผู้ชมนะไปโหลดมาได้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้พี่โคตัวลาก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชมนะใครต้องการหาเว็บเติมเกมดีๆมันจะเป็น RoV PUBG Mobile Genshin Impact Free Fire Valorant Diablo Immortal Overwatch 2 Roblox ก็ไปเติมกันได้ที่เว็บ Richman Shop นะเติมถูกเติมดีเติมไวเติม 24 ชั่วโมงการันตีผู้ใช้งานออนไลน์ Official ถึง 300,000 คนโดยเฉพาะเจ้าตัวเกม Valorant นะท่านผู้ชมนะ Valorant เนี่ยก็มีในส่วนของการเติมถูกกว่าปกติ 5-10% นะท่านผู้ชมนะเติมถูกกว่าปกตินะถูกกว่าเติมตรงแน่นอนนะครับไปลองกดดูโปรโมชั่นได้ที่เว็บ Richman Shop หรือว่าลิงก์ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะแล้วก็มีในส่วนของ Roblox ก็มีให้เติมนะเป็นแบบ Roblox gift card นะไม่ต้องเดินซื้อถึงเซเว่นนะซื้อแบบออนไลน์เลยนะครับที่เว็บ Richman Shop นะท่านผู้ชมนะลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปสำหรับเว็บเติมเกมราคาถูก Richman Shop ครับ สำหรับวันนี้BIGCOKE ขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ BIGCOKE Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าเคอตรึงก็ตรึงอย่าลืมโหลดมาเล่นกันเด้อบักขำเด้อ
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียงแอดไลน์ @richmanshop หรือเว็บไซต์ www.richmanshop.com เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%ด้วย Richman Shop ว้าว